ร้องไห้หาพ่อมึงเลย คือถ้าเกิดอนุทินเนี่ย โดนบล็อกนะครับไม่ให้มีการสมมตินะคะอนุทิน สมมติเฉยๆอนุทินเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเดี๋ยวฉันจะเขียนคร่าวๆเลยนะ กูจะเขียนคร่าวๆให้มึงกูกูคิดสูตรนี้เลย เธอเชื่อไหมฉันไหม ดร.มัลลิกาขออนุญาตเป็นแม่หมอวิเคราะห์ว่า รัฐบาลอนุทินนะคะมึงเชื่อกูเถอะ รัฐบาลรัฐบาลอนุทินจะประกอบด้วยพรรคอะไรบ้างเดี๋ยวฉันวิเคราะห์ให้กูนั่งอยู่ กูขออนุญาตนั่งอยู่ นั่งเดา ขออนุญาตนั่งเดานะคะ ซึ่งตอนนี้นักการเมืองเยอะมากนั่งดูดร.มัลลิกาแต่กูขอเดา ขออนุญาตเดานะคะทุกคน ดร.มัลลิกาขอเดานะ อนุทินได้ทั้งหมดเท่าไหร่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เธอรู้ไหมว่ากึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรคือสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ นะคะถ้าอนุทินจะจัดตั้งรัฐบาล เขาจะต้องใช้เสียง นะคะเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เขาจะต้องไปหาจากพรรคการเมืองต่างๆอีกประมาณห้าสิบสามเสียง ห้าสิบสามเสียงเนี่ย เขาไม่ต้องเอาจากไอ้เท้งเจ็ดสิบที่นั่งก็ได้ เขาสามารถไปเอาจากกล้าทำห้าสิบเก้าที่นั่งได้เขาสามารถไปเอาจากประชาธิปัตย์ เอ่อเขาสามารถไปเอาจากกล้าทำหกสิบเจ็ดที่นั่งหรือไม่เขาสามารถไปเอายี่สิบเอ็ดที่นั่งของประชาธิปัตย์ได้ หรือเขาสามารถไปเอาแปดที่นั่งของพรรค ไทยรวมพลังนั่นได้หรือเขาสามารถไปเอาพรรคเล็กพรรคน้อยที่อาจจะได้หนึ่งได้สองได้หรือไม่เขาอาจจะสามารถไปเอาจากพรรคประชาชาติซึ่งมีทั้งหมดห้าที่นั่งได้ แต่ขณะเดียวกัน ถ้าอนุทิน คิดแบบจะอยู่ยาว เขาต้องเคลียร์ พรรคประชาชนไปเป็นฝ่ายค้าน และพรรคประชาชนก็จะได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านนะคะจากนั้นปุ๊บ อนุทินอาจจะสามารถ จับมือ กับพรรคเพื่อไทย พรรคประชาธิปัตย์ ถ้าสมมติอันฉันสมมติเฉยๆนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บวกเพื่อไทย แปดสิบหก บวกประชาธิปัตย์ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบวกเพื่อไทย แปดสิบหกบวก ประชาธิปัตย์ยี่สิบเอ็ดเท่ากับสามร้อยห้าเสียง อนุทินมีสามร้อยห้าเสียงแปลว่าเสียงส่วนใหญ่ในสภาอนุทินจะเป็นนายก โดยที่อนุทินจะต้องเลือกว่าอนุทินจะเอากล้าทำไปร่วมรัฐบาลหรือจะเอาอภิสิทธิ์ประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลอนุทินสามารถ สามารถเลือกได้แต่ถ้าเกิดอนุทินเคลียร์พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้านอนุทินจะต้องหาจากเสียงพรรคการเมืองอื่น อย่างเช่นก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะไปบวกกับพรรค นะคะกล้าทำ หกสิบเอ็ด ไปบวกกับพรรคประชาธิปัตย์ยี่สิบเอ็ดไปบวกกับพรรคอื่นพรรคเล็กพรรคน้อยหาให้ได้ยี่สิบก็จะได้สามร้อยเช่นกัน แต่ถามว่า ถ้าสูตรนี้เนี่ยอาจารย์อภิสิทธิ์แกประกาศไว้แล้วแกไม่จับกับกล้าทำ เพราะฉะนั้นในที่สุดแล้วประชาธิปัตย์กลายเป็นตัวแปร ถ้าเกิดเนวินอนุทิน ไม่อยากมีเรื่อง ในสภาแล้วคนประชาธิปัตย์เนี่ยขอโทษนะคะอภิปรายเก่งเอาคนติดคุกได้ง่ายมาก แต่ขณะเดียวกันอนุทินกับพรรค ภูมิใจไทยก็ไม่ได้หมายความว่ารัฐมนตรีรัฐมนตรีอะไรต่างๆเนี่ย จะเป็นคนที่สามารถไม่โดนตรวจสอบไม่มี ดังนั้นเชื่อมั่นเถอะว่า อนุทินเนวินจะต้องเลือก ที่จะ ระหว่างกล้าทำกับประชาธิปัตย์ต้องเลือก ระหว่างกล้าทำกับประชาธิปัตย์ต้องเลือก และถ้าเกิดจะเลือกเพื่อไทยกับประชาชนประชาชนกับเพื่อไทยไปเขี่ยไปเป็นพรรค ฝ่ายค้านดิฉันคิดว่า อนุทิน ไม่กล้า อนุทินฉันมั่นใจว่าอนุทินจะเลือก เพื่อไทย แล้วก็เลือกประชาธิปัตย์แล้วก็เลือกพรรคเล็กพรรคน้อยนี่คือเป็นความเชื่อของดร.มัลลิกาเท่านั้นซึ่งอนุทินจะได้ทั้งหมดสามร้อยห้าที่นั่งสสยกมือโหวตให้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเธอเชื่อไหมล่ะ แล้วรัฐมนตรีขอทำนายทายทักว่า พรรคที่จะได้เป็นฝ่ายค้านในสภาคือพรรคประชาชนและพรรคกล้าธรรม มึงเชื่อกูไหมอะ มึงเชื่อกูไหมว่า พรรคกล้าพรรคประชาชนกับพรรคธรรมนัสจะได้เป็นฝ่ายค้านในสภามึงคิดว่ามึงเชื่อกูไหม โอเคนะคะทั้งหมดนั้นเป็นสมมติฐานที่ดร.มัลลิกาวิเคราะห์ โดยศาสตร์ของการรู้จักเส้นสนกลในรวมทั้งศาสตร์ในการที่จะเล็งเห็นว่าอะไรจะอยู่ข้างหน้าตามประสาคนเป็นนักการเมืองมาก่อนก็แค่นั้นเองนะคะซึ่งไม่มีถูกไม่มีผิด แต่เป็นลักษณะของสูตรแต่ละสูตรว่า พรรคที่ได้อันดับหนึ่งเขาจะมี solution อะไรให้เลือกบ้าง และถ้าเกิด เขาเลือกที่จะ ใช้เพียงแค่สุภจี ศรีหศักดิ์ เอกนิติสามคน เพื่อที่จะเป็น นะคะ รัฐมนตรีในโควต้าภูมิใจไทยที่จะสร้างภาพสร้างเสียงสร้าง image แต่ถามว่าพอไหม ถ้าไม่พอเชื่อเถอะเขาจะไปดึงรัฐมนตรีจากประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลแต่ถ้าประชาธิปัตย์เล่นตัวเยอะ เขาก็จะไปจับกับกล้าทำ กล้าทำจะยอมทุกอย่าง แม้แต่ลดโควต้ารัฐมนตรีเพื่อให้ตัวเองจะได้ไปเป็นมีอำนาจมึงเชื่อกูไหม เพราะฉะนั้นประชาชาติก็เช็คเช่นเดียวกัน ประชาชาติมีทั้งหมดเท่าไหร่ ห้าที่นั่งได้หนึ่งกระทรวงมึงเชื่อกูไหม ประชาชาติห้าที่นั่งได้หนึ่งกระทรวง ประชาธิปัตย์ยี่สิบเอ็ดที่นั่ง ยี่สิบเอ็ดที่นั่ง ได้สามกระทรวงครึ่ง ประชาธิปัตย์ถ้าไปร่วมได้สามกระทรวงครึ่ง สามกระทรวงครึ่งเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้นะ ขณะเดียวกันพรรคกล้าทำได้ทั้งหมดหกสิบเอ็ดที่นั่ง ได้ประมาณสิบกระทรวงเลยมึงคิดว่ากล้าทำเนี่ย ลดเหลือแปดกระทรวงเจ็ดกระทรวงเขาก็ยอมเชื่อกูไหมล่ะยอม กลัวจะได้ไปเป็นฝ่ายค้านยอมแน่จากนั้นปุ๊บเพราะฉะนั้นเนี่ย พรรค ภูมิใจไทยอ่ะเป็นอันดับหนึ่งเขาต้องกล้าในการที่จะเลือกว่า ตอนนี้เขาจะต้องเลือกระหว่างกล้าทำกับประชาธิปัตย์ระหว่างอภิสิทธิ์กับธรรมนัสเขาจะเลือกใครนี่คือ จุดเปลี่ยน ทางการเมือง มึงเชื่อกูไหม ระหว่างประชาธิปัตย์กับกล้าทำ ภูมิใจไทยเนี่ย เขาจะต้องเลือก และถ้าเกิดเลือกประชาธิปัตย์เขาจะต้องไปจับมือกับเพื่อไทยด้วย เพื่อเสียงมันจะได้เกินสามร้อยกว่าแต่ถ้าเกิดเลือกธรรมนัส เขาก็แปลว่าเขาจะไม่เลือกเพื่อไทยเขาจะเขี่ยเพื่อไทยกับประชาชนไปอยู่เป็นฝ่ายค้าน ดังนั้นมึงคิดว่ายังไงแต่อย่างไรก็ตามแต่ตามสัมพันธภาพที่ดร.มัลลิกาเห็น การกระทำการทำงานของเนวินและ อนุทินภูมิใจไทยมาตลอด ฉันคิดว่าเขาน่าจะเลือกจับมือกับ หนึ่งเพื่อไทย และเพื่อไทยเนี่ย ทำอย่างอื่นไม่ได้เป็นฝ่ายค้านไม่ได้นอกจากเข้าไปมีอำนาจ ไม่เช่นนั้นเนี่ย อีกหลายเรื่องจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นภูมิใจไทยเลือกแดงเลือกฟ้า แต่ต้องกล้าในการที่จะเขี่ยกล้าทำกับพรรคประชาชนไปเป็นฝ่ายค้านคู่กัน บันเทิง นี่เป็นการวิเคราะห์ของดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขในฐานะมูลนิธิมัลลิกาเพื่อประชาชนและในฐานะเป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีมาสามกระทรวงเลขานุการรัฐมนตรีมาหนึ่งกระทรวงและเป็นอดีตสสและเป็นอดีตกรรมการบริหารพรรคมาก่อนเพราะฉะนั้นก็วิเคราะห์ให้ทราบเพราะเคยนะคะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลมาก่อนตอนสมัยรัฐบาลประยุทธ์ ตอนนี้เนี่ย สิทธิ์ของประชาชนหมดแล้วค่ะ สิทธิ์ของประชาชนหมดแล้วค่ะอีเจ๊พวกมึงไม่มีสิทธิ์อะไรแล้วค่ะปิดหีบไปแล้ว สิทธิ์ของประชาชนปิดหีบคือจบค่ะ คะแนนมันออกมาแล้วค่ะ ต่อไปนี้ก็คือประชาชนมีหน้าที่กินขี้ปี้นอนเสร็จแล้วก็คือนั่งดอนั่งดูเขาทำงานเสร็จแล้วก็รอม็อบ รอม็อบไล่รอคอเอาบนโซเชียลมีเดียบน TikTok ตอนนี้ประชาชนหมดอำนาจแล้วค่ะอำนาจมีเพียงแค่ปลายปากกากาแล้วจบ โอเคนะคะต่อไปนี้ประชาชนก็มีหน้าที่นั่งมองแล้วก็กินขี้ปี้นอนกันไปตามปกติค่ะ แต่ขณะเดียวกันประชาชนซึ่งเป็นสาวกของภูมิใจไทยเป็นสาวกของแต่ละพรรค แน่นอนก็จะต้องมีสภากำลังในการที่จะไปคอเอาในเรื่องต่างๆด้านต่างๆที่พรรคการเมืองต่างๆที่ไปเป็นรัฐบาลเนี่ยได้รับปากเอาไว้ แต่ใครที่เป็น สาวกของพรรคฝ่ายค้าน มึงก็แทบจะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปเรียกร้องอะไรได้เลยเพราะเขาเป็นฝ่ายค้านยกเว้นการไปแก้กฎหมายซึ่งสสในสภาเนี่ยแม้จะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล จริงๆถ้าเกิดจริงใจต่อประชาชนกฎหมายอะไรที่มันล้าหลังสามารถเข้าไปแก้ในสภาได้เลยโดยใช้อำนาจของมือสสแต่ที่ผ่านมามันมักจะไม่ค่อยแก้มักจะไม่ค่อยเขียนส่วนใหญ่มันเข้าไปเข้าไปนั่งอยู่ในสภาส่วนใหญ่ก็ กินขี้ปี้นอนเหมือนกัน เวลาเขียนกฎหมายฉบับหนึ่งมันยากมันช้ามันเสียเวลา ส่วนใหญ่สสในสภาก็รอยกมือว่ารัฐบาลจะเอายังไงยกมือตรงนั้นยกมือตรงนี้แต่เวลาเป็นเรื่องของกฎหมายที่ประชาชนจะได้ประโยชน์มันช้ามากมันต้องเขียนมันต้องผ่านกลไกของกลกรรมาธิการผ่านกลไกของสภาผ่านกลไกของสวผ่านกลไกสองสภากว่าจะออกมาตรากฎหมายใช้อ่ะ หน้าที่ของสสคือตรากฎหมายนะออกจากสภาแต่บางทีมันช้ามากบางคนก็ไม่มีปัญญาเขียน ก็มึงจะไปมีปัญญาเขียนได้ไงมึงเลือกไอ้พวก วัยรุ่นร้อยล้านเข้าไปวัยรุ่นพันล้านโดยที่ไม่มีที่มาที่ไปของเงินเข้าไปมันจะมีปัญญาเขียนกฎหมายไหมล่ะเข้าใจยังนั่นแหละไอ้พวกเสื้อส้มเน่าเนี่ยวันคราวก่อนมึงก็เลือกไอ้ฟอกเงินเข้าไปเป็นสสได้สมัยหนึ่งมึงจำไม่ได้เหรอ เลือกผู้ค้ายาเสพติดเข้าไปเลือกไอ้คนตบเมียและเหี่ยใจเข้าไปมึงจำไม่ได้เหรอมันก็ไม่มีปัญญาจะไปนั่งเขียนอะไรล่ะมันก็นั่งยกมือไหว้พวกมึงแล้วก็สวัสดีแห่ๆเฉยๆอ่ะ จบข่าวนะมีใครจะถามอะไรดร.มัลลิกาอีกไหมล่ะ เอาอีเจ๊กูกำลังพูดถึงเรื่องบ้านเมืองเขืองในอีนี่ห่วงเรื่องน้ำแข็งอย่างเดียวเลยแล้วน้ำแข็งจะเป็นยังไงคะโอ้ยมึงก็ห่วงน้ำแข็งทำไมล่ะ มึงจะไปห่วงน้ำคงน้ำแข็งอะไรล่ะตอนนี้น้ำแข็งละลายหมดแล้วน้ำแข็งละลายหมดแล้วค่ะรอติดคุกอย่างเดียวค่ะอีน้ำแข็งอ่ะน้ำแข็งจักรยานคันเดียวเนี่ยรอติดคุกอย่างเดียวจ้า น้ำแข็งตอนนี้รอศาลฎีกาพิพากษาไม่หนีก็ติดคุกค่ะ แต่ว่าปัญญาขนาดนั้นคงไม่สามารถที่จะหนีไปอยู่ประเทศอะไรได้เพราะอะไรเพราะไม่มีทรัพย์สินอะไรติดนอกจาก นอกจาก กระมังสังกะสีและก็ต้อยทีวีสามกีบอยู่ตรงหว่างนิดหน่อยนอกนั้นก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยค่ะคงจะไม่สามารถที่จะหนีไปอยู่นิวยอร์กหรือหนีไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสได้นะคะดังนั้นคิดว่าก็น่าจะอยู่ในคุกคลองเปรมนั่นแหละ ก็กูเช็คทรัพย์สินดูแล้วเนี่ยถ้าทางเงินก็เอาไปใช้เงินเดือนก็ไม่ได้เก็บเงินเดือนก็เอาไปใช้หมดเดือนละแสนสองแสนก็เอาไปใช้หมดใช่ไหมคะดังนั้นก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรมากก็แปลว่าแค่ค่าเครื่องบินไปอังกฤษแม่งก็ไม่มีแล้วเงินน่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นสสก็ไม่มีเงินเดือนเดือนละแสนก็ไม่มีแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็มีแต่ผ้าเตียวมีแต่ผ้าเตียวกับกางเกงลิงที่บางทีก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างบางทีก็ไม่ได้ใส่ใช่ไหมนะคะมีผ้าเตี่ยวกับกางเกงลิงกับจักรยานตัวหนึ่งจากนั้นปุ๊บกูก็คิดว่าก็ไม่น่าจะมีปัญญาในการที่จะซื้อตั๋วไปอยู่นิวยอร์กตั๋วนิวยอร์กเนี่ยไปกลับสี่แสนนะจ๊ะซื้อตั๋วไปเนี่ยสองแสนห้า ถ้าตั๋วไปอังกฤษคือซื้อตั๋วตั๋วไปเนี่ยนั่งสบายๆก็สองแสนนั่งไม่สบายก็ประมาณแสนห้า มีตังค์ปะล่ะ สวัสดีค่ะโอ้แล้วมึงมึงจะเม้นอะไรกันนักหนากูอ่านไม่ทันจ้า หนีไปเขมรโอ้ยหนีไปเขมรได้ยังไงล่ะคะล่าสุดอลิสมันพงษ์เลืองรองไม่ยังไม่กลับจากเขมรเลย หนีเขมรมึงมึงจะไปแย่งที่ที่กินที่ขี้ของอลิสมันไม่ได้นะคะ มึงหนีไปเขมรอลิสมันก็จับส่งมึงมาประเทศไทยแล้วก็จะเข้าคุกประเทศไทยนะคะเพราะตอนนี้เสื้อแดงกับเสื้อส้มมึงก็ทะเลาะกันแล้วนะคะมึงจะไปแย่งที่กินที่ขี้ของอลิสมันพงษ์เลืองรองไม่ได้นะคะที่เขมรน่ะ น้ำแข็งต่อให้ได้เป็นสสหรือได้เป็นไม่ได้เป็นสสกูก็ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในบัญชีหรือมันอยู่ในอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะต่อให้เป็นหรือไม่เป็น เอกสิทธิ์ของสสก็คุ้มครองไม่ได้ถ้าเกิดศาลพิพากษาถึงที่สุดยังไงก็ต้องติดคุกค่ะถึงแม้ว่าจะขออำนาจศาลในการประกันตัวประกันติ่นอะไรได้ก็ตามแต่อ้างอำนาจในการทำงานก็ตามแต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของศาลแต่ส่วนใหญ่กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองอ่ะเขาเข้มเข้มงวดค่ะ กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเข้มงวดค่ะคนอื่นไม่รอดแล้วมันจะรอดได้อย่างไรคะ ประชาธิปัตย์ภาคใต้ได้เท่าไหร่คะ ภาคใต้ได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ได้สสมาสิบเอ็ดที่นั่งค่ะ ภูมิใจไทยได้สสเขตมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดที่นั่ง ได้สสบัญชีรายชื่อยี่สิบก็รวมกันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดค่ะ พรรคประชาชนได้สสเขตมาเจ็ดสิบ แล้วก็ได้บัญชียี่สิบเจ็ดรวมกันก็ได้หกสิบเจ็ดค่ะไม่ถึงร้อยอย่างที่ดร.มัลลิกาเฮ้ยกูก็ไม่ได้รู้มาก่อนนะแต่กูเดาอ่ะ คือ ดร.มัลลิกาไม่ใช่ว่าเดาโดยที่ไม่มีเหตุมีผล แต่ดร.มัลลิกาสำรวจจาก สิ่งที่ประชาชนสะท้อนในการที่ดร.มัลลิกา live talk ทุกวันทุกวันทุกวันใครจะมีข้อมูลมากไปกว่ากูล่ะกูสัมผัสประชาชนทุกวันอยู่หน้า TikTok Talk ของกูนี่กูไม่ได้เดาค่ะ ทุกอย่างมีวิทยาการ มีวิทยาศาสตร์มีข้อมูลรองรับมีแต่พวกมึงนั่นแหละ เพ้อเจ้อ ดร.มัลลิกากูไม่ได้เดากูนับจากบ้านใหญ่ กูนับจากว่าบ้านใหญ่ภูมิใจไทยเท่าไหร่บ้านใหญ่พรรคเพื่อไทยเท่าไหร่บ้านใหญ่เพื่อไทยกับบ้านใหญ่ภูมิใจไทยมันชนกันจากนั้นปุ๊บปรากฏว่าตรงจุดที่ภูมิใจไทยมันลงปรากฏอีก้าทำมันไม่ลงแต่อีก้าทำมันไปลงลุยตรงอื่นตรงอื่นตรงอื่นจากนั้นปรากฏว่ายังไงอ่ะโอ้มันมีตัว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 ดูหน้ากูก็รู้ดูหน้าผากกูก็เห็นแล้วว่าไอ้ตัวไหนมันจะได้ตัวไม่ได้กูก็นับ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 กูเป็นนักการเมืองมึงอย่าลืมสิ กูเป็นนักการเมือง มีคนถามว่าลุงพีได้ไหมกูคิดว่ากูยังไม่เห็นคะแนนลุงพีเลยว่ะไม่รู้รอดลงมา ถ้าเกิดได้ก็คงได้แค่ลุงพีอ่ะอาจจะได้มาหนึ่งหรือสองคนแต่กูยังไม่ได้เห็นคะแนนลุงพีเลยนะตอนนี้อามึง พรรคอันดับเจ็ดเนี่ย พรรคอันดับเจ็ดได้ห้าที่นั่ง ถ้าพรรคอันดับเจ็ดได้ห้าที่นั่งมึงคิดว่าลุงพีมึงได้เท่าไหร่ หนึ่งที่นั่งสองที่นั่งก็บุญแล้ว พรรคลุงพีได้เท่าไหร่ได้สองที่นั่งลุงพีรอดไปคนเดียว กับอีกคนนึงกูสงสารพี่ตุ้มกูจริงๆเลย พี่ตุ้มกูก็ไม่ได้ใช่ไหมได้สองที่นั่งสองที่นั่งคือลุงพีกับใครล่ะ แล้วแล้วแล้วนราพัฒน์แก้วทองออกจากประชาธิปัตย์ไปอยู่กับลุงพีแล้วมันได้ไหมเนี่ยโอ้ยกูละสงสารพี่ตุ้มกูจริงๆเลยวะ กูละสงสารพี่ตุ้มกูจริงๆเลยวะ เศรษฐกิจได้เท่าไหร่เศรษฐกิจได้สี่เหรอได้สี่ก็ไม่ถึงรังสีนะสิรังสีอยู่อันดับสิบเห็นไหมล่ะ รังสีอยู่อันดับสิบรังสีโดนหลอกขายนะเนี่ยกูจะบอกมึงให้ไปทำงานให้เขาฟรีๆเลยอ่ะ เออ หมอว่าลงได้เท่าไหร่ อีนี่ประชาชนจะได้เกินโอ้ยอีนี่มันจบไปแล้วค่ะประชาชนได้รวมทั้งหมดเพียงแค่หกสิบเจ็ดที่นั่ง เพียงแค่เอ้ยไม่ใช่หกสิบเจ็ดประชาชนได้เก้าสิบเจ็ดที่นั่งไม่ถึงร้อยมึงเลิกได้แล้วมึงเพ้อเจ้อได้แล้วมึงเลิกเพ้อเจ้อเลิกถามกูได้แล้ว พี่เต้พี่เต้ได้ไดโนเสาร์ค่ะ พี่เต้ได้กลับบ้านไปดูไดโนเสาร์ ค่ะเออพี่เต้ได้ข่าวว่าลากไดโนเสาร์อยู่แถวพระรามสองพี่เต้พระรามเจ็ดได้ข่าวว่าลากไดโนเสาร์อยู่แถวพระรามสองแล้วก็ตกหลุมพระรามสองไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะมาถึงพระรามเจ็ดได้ได้ข่าวอะนะเออตามนั้นแหละ พรรคของพี่เต้เนี่ยผู้หญิงก็ไม่เลือกผู้ชายก็ไม่เลือกทำไมล่ะผู้ชายกลัวเมียไปมีผัวใหม่อีกสามคน ผู้ชายมันไม่เลือกเพราะว่ากลัวเมียมันไปมีผัวอีกสามคนส่วนผู้หญิงไม่เลือกเพราะมันโดนผัวตบ มันก็เลยกลัวมันเสียผู้หญิงมันกลัวเสียผัวมันไปอย่าว่าแต่หาใหม่อีกสามเลยอีผัวคนเดียวที่รักษาไว้มันไม่รู้จะรักษาได้หรือเปล่าอีผู้หญิงก็ไม่เลือก อีพี่เต้ก็เลยอยู่ที่พระรามสองไม่โผล่พระรามเจ็ดสักทีหนึ่งโอเคตามนั้นแหละ โอ้ยพวกมึงกันเนาะ เออเอาทุกคนใครที่เข้ามาแล้วสามารถติดตามช่องดร.มัลลิกาขออนุญาตนะคะ เจ็ดพัน คนที่นี่ช่วยไปกดติดตามช่องดร.มัลลิกาอ่าช่องนี้ช่องนี้ดร.มอลลี่ห้าห้าห้าดร.มอลลี่ห้าห้าห้ามีแต่เรื่องฮาฮากูจะไม่มีเรื่อง aggressive อะไรทั้งสิ้นนะคะดร.มัลลิกาต่อไปจะไม่ด่าใครเพราะฉะนั้น TikTok ไม่ต้องบล็อกช่องดร.มัลลิกาแต่ก่อนที่ดร.มัลลิกาจะเปิดช่องนี้มาสองวันกูบอกเลยในช่องนี้ไม่มีคลิปอะไรของดร.มัลลิกาเลยเพราะกูเพิ่งจะปล้นช่องเขามาเพราะฉะนั้นช่องนี้ดร.มอลลี่ห้าห้าห้าไม่มีคลิปอะไรของดร.มัลลิกาเลยเพิ่งจะไลฟ์ได้สองวันทำไมมึงช่วยกดติดตามกูด้วยตรงนี้เพราะว่ากูเพิ่งเปิดช่องใหม่ทำไมล่ะกูโดนบล็อกช่องไปสามช่องภายในสามวันที่ผ่านมาโดนบล็อกไปสามช่องบล็อกวันละช่องดร.มัลลิกาโดน TikTok บล็อกสามช่องสามวัน วันที่ห้าบล็อกหนึ่งช่องวันที่หกบล็อกกูอีกหนึ่งช่องวันที่เจ็ดก่อนเลือกตั้งคืนมาหอนแม่งบล็อกกูไปอีกหนึ่งช่องบล็อกไปสามช่องกูไม่มีช่องจะเหลือเลยดร.มัลลิกาก็เลยมาเปิดช่องใหม่ชื่อดร.มอลลี่ ดร.มอลลี่เนี่ยไปยึดช่องผัวมาท่านผู้บัญชาการทหารสูงเลี้ยวยกช่องนี้ให้เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยก็เลยมาไลฟ์สดเนี่ยไม่งั้นกูไม่มีที่ไลฟ์หรอกกูจะบอกมึงให้มันบล็อกกูไปสามช่องทำไมล่ะก็มึงก็รู้อยู่ TikTok เนี่ยมันส้มหรือเขียว TikTok มันส้มขนาดไหนมึงก็รู้อยู่สาทรทั้งตึกอ่ะ มันบล็อกดร.มัลลิกาไปสามช่องเลยอ่ะ ปิดปากได้ก็อยากปิดปากเดี๋ยวเธอ ก็อยากปิดปากเดี๋ยวเธอ ก็อยากปิดปากเดี๋ยวเธอก็อยากปิดปากอืมปิดปากได้ก็อยากปิดปากปิดปากดร.มัลลิกาไปแต่ก็แพ้อยู่ดี มึงไม่ต้องห่วงค่ะส้มเน่าตอนนี้ท่านรัฐมนตรีท่านท่านเท้งอ่ะท่านเท้งเนี่ยท่านเท้งแถลงข่าวยอมรับความพ่ายแพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กว่าจะลุ้นว่าจะได้อันดับสามหรือได้อันดับสองลุ้นหืดขึ้นคอตอนแรกลุ้นว่าจะตกไปอยู่อันดับสี่ด้วยซ้ำไปลุ้นหืดขึ้นคอเลย มึงปิดหีบแล้วค่ะไม่ต้องเพ้อเจ้อว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ปิดหีบค่ะมึงไม่ถึงร้อยค่ะได้เก้าสิบเจ็ดที่นั่ง เออ แน่ เน่ แน่ เอาปากกาไปเลยนะคะยุทธศาสตร์ของเราหยิบปากกาไปปากกาจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์สำคัญเอาปากกาไปเลยค่ะทุกคนหยิบปากกาขึ้นมาค่ะพกปากกาขึ้นมาค่ะทุกคนพกปากกาขึ้นมาเลยค่ะหยิบปากกาปากกาจะเป็นอาวุธที่ให้ประชาชนเสกปากกาเสกคะแนนทุกอย่างต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนค่ะหยิบปากกาขึ้นมาเข้าคูหากาลงไปค่ะเสลอที่คูหาเขาไม่ให้พกปากกาเข้าเขามีปากกาติดอยู่ตรงนั้นเสลอ เขาไม่ให้พกปากกาค่ะ กูเห็นพกไปหลายคน หักปากกาเซียนทิ้งไว้ตรงหน้าคูหา เพราะเขาไม่ได้ให้พกเข้าไปค่ะ เข้า โอเคนะคะ ตามนั้นนะคะ ตามนั้นนะคะ แล้วเวลามึงเจอกูตามหน้าเซเว่น เวลาเจอดร.มัลลิกาตามที่ต่างๆ มึงอย่าโผล่เข้ามาแล้วมาด่ากูนะ ที่มึงแพ้เลือกตั้งไม่ได้เกี่ยวกับกูเลย ที่มึงแพ้เลือกตั้งไม่ได้เกี่ยวกับกูเลยนะ กูแค่ด่ามึงทุกวัน กูแค่อำนวยอวยยศมึงทุกวัน แต่กูก็ไม่ได้บอกว่ากูจะเชียร์ใคร ส่วนคะแนนจะไปตกใส่หัวไม่ตีนใครเรื่องของมัน แต่กูแค่ด่ามึง โอเคนะ ก็กูหมั่นไส้มึงมีปัญหาอะไรไหมล่ะ